สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องเช้าวันที่ 17 เนาะค่ะ สิงหาคม 2566 เนาะ เป็นจังใดแน่ค่ะ สบายดีตอนเช้าค่ะเนาะ มีผู้ใดถูกแน่ค่ะเมื่อวานนี้ทั้งฮานอยทั้งลาวแล้วก็ อัน รัฐบาลไทยเนาะค่ะ เมื่อวานนี้เนาะ แม่เพ็ญลงคลิปให้เนาะเมื่อวานนี้ เลขธูปอยู่ในเฮียนเนาะเลขธูปอยู่บ้านนี่แหละค่ะ82ค่ะ28เนาะซื้อกลับก็ได้เนาะแต่ว่าเขาเจ้า บ่ได้จ่ายเต็มเนาะอั้นเนาะแต่ว่าแม่เพ็ญก็เอาอยู่เนาะ70สินะเนาะ เอาไปได้หน่อยนึงค่ะ บางหม่องก็จะเขาเจ้าจะบ่ขายให้เลยเนาะค่ะ ส่วนลอตเตอรี่เนาะค่ะ ได้อยู่82เนาะค่ะ แต่มันเป็นบนยังบ่ครบ6โตเนาะค่ะ <laughs> ลอตเตอรี่ยังบ่ครบ6โตค่ะ ได้แต่2โต3โตไปจั่งซี้เนาะ ถ้าได้6โตคือสิ มีแรงขึ้นเติมเนาะ ผู้ใดถูกแน่ค่ะ ขอเสียงแหน่เด้อค่ะ ทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะลาวปู่40เมื่อวานนี้เนาะแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะแต่เพ่นลงไหซ่าเนาะเมื่อวานนี้เนาะของปู่40ค่ะแต่เฮ็ดอีหยังเนาะอีเนาะอีแงะ แล้วก็ลงให้สามบ่าย4โมงแลงแล้วเนาะจังค่อยได้ลงให้ <coughs> ค่ะคลิปนี้ค่ะแม่เพ็ญก็จะนำแนวทางเนาะ ฮานอยของปู่บ่แม่นเนาะของตาปากน้ำโพแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะวิ่งรูดเนาะค่ะ ผู้ใดสายวิ่งสายรูดอย่าพลาดเด้อคลิปนี้เนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามรัวๆให้ด้วยนะคะเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เพ็ญเนาะ เมื่อใดเห็นยอดวิวขึ้นหลายกันมีแฮงเนาะมาเบิ่งคลิปโอ้ยยอดวิวบ่ขึ้นก็ อยากท้ออยากถอยจั่งใดเนาะ บ่ได้เงินดอกค่ะเฮ็ดไปซื่อๆนี่ล่ะค่ะได้ เงินบ่ถึงร้อยเขาเจ้าก็บ่เอาให้เนาะได้เดือนแล้วก็ได้จัก70เหรียญ <laughs> ก็เลยบ่ได้ไปอีกแล้วเนาะงวด2เดือนแล้วค่ะบ่ได้ <laughs> เฮ็ดซื่อๆค่ะ FC เอาไว้นั่นล่ะเนาะสะสมไว้นั่นล่ะพอได้ฮอดร้อยเขาเจ้าจะโอนให้คือเก่าค่ะ <laughs> 2เดือน3เดือนได้ต่อร้อยก็เอาเนาะใครก็อยู่ล้าอยู่ซื่อๆค่ะ เอาอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าเนาะ เดี๋ยวงวดหน้า เอาหาเลขเด็ดมาฝากมาต้อนกันอีกเนาะส่วนเลขวิ่งของแม่ใจดีกทมเนาะค่ะพอเข้ามา2งวดแล้วเนาะค่ะ ให้3มาเม็ดเดียวบนแต่ว่าบ่มาเลยเนาะค่ะ มา2ซ้ำเนาะ ค่ะ แม่เพ็ญก็ไปหมดนำอันสามนั่นล่ะค่ะ เนาะ มาสามสั่นไปหาทุ่มสามบักหลายๆ เนาะ แต่ว่าสองเอาน้อยๆ หนึ่ง ก็เลยได้พอทุนคืนค่ะ เนาะ ได้ทุนคืน <laughs> ไปทุ่มสามหลายเนาะค่ะ เอา เว้าหลายยายห่าง แม่เพ็ญขอกราบขอบพระคุณตาปากน้ำโพ แล้วก็อาจารย์ไสวเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาฝากมาต้อนทุกๆ มื้อทุกๆ วันเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดมีน้ำใจอยากจะช่วยค่ากาแฟเนาะ ของตาปากน้ำโพ แล้วก็ของอาจารย์ไสวก็ทักไลน์มาได้เนาะ อันนี้แล้วแต่ศรัทธา และ ขอโทษหลายๆ บ่แม่นพระเนาะ แล้วแต่น้ำใจเนาะค่ะ แล้วแต่น้ำใจของแต่ละคนเนาะ บ่ได้เรียกร้องอิหยังหลายดอกค่ะเนาะ บ่ได้เรียกร้องอิหยัง แค่อยากขอน้ำใจเนาะ ซื่อๆ ค่ะ มี เพ็ญก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าบางคนก็ซื้อด้าม 4 บาท 10 บาท 5 บาทจั่งซี้เนาะ ก็บ่ได้หลาย บัดบ่ถืกมามันก็หมดหลายเนาะ เพ็ญเข้าใจค่ะ เพราะว่าเพ็ญก็ซื้อ <laughs> เมื่อคืนนี้บ่ถืกกันลาว แม่เพ็ญไปซื้อของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ บ่เข้าเนาะค่ะ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ บ่เว้าหลายยายห่างเนาะ นี่เนาะค่ะ หลังจากพูดคุยกันแล้วนะคะ แม่เพ็ญก็จะเอาแนวทางของเมื่อวานนี้มาให้ FC ทั้งช่องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ แล้วค่อยไปเบิ่งตัวเลขของมื้อนี้เนาะค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเนาะ นี่ค่ะ แนวทางเนาะ ลาวพัฒนาของเซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ นี่แหละ ถ้าเพ็ญตามแล้วจะหลุดทันทีเนาะค่ะ เพ็ญซื้อตามเพิ่นสองงวดแล้วเนาะ หลุดละค่ะ งวดที่แล้วก็หลุด งวดนี้ก็หลุดเนาะค่ะ แม่เพ็ญก็สิเซาซื้อตามเนาะ ให้ FC ซื้อซะเนาะ ถ้าเพ็ญซื้อตามยามใดหลุดยามนั้นเนาะ นี่ค่ะ บ่เข้าค่ะ เพราะว่าเพิ่นให้แม่เพ็ญมาสามงวด แม่เพ็ญบ่ได้ซื้อตาม บ่ได้ซื้อนำเนาะค่ะ ก็เข้ามาทั้งสามงวดติดกัน บัดแม่เพ็ญมาซื้อตามปุ๊บสองงวดนี่ บ่เข้าทั้งสองงวดเนาะ อันนี้แหละดวงของคนเนาะ บ่สมพงษ์กัน เพิ่นอาจจะว่าเนาะ แต่กี้เพิ่นให้มาแม่เพ็ญซื้อก็ยังว่าถูกเนาะ ดวงเพิ่นอาจจะแข็งก่อนดวงแม่เพ็ญก็ได้เนาะ ช่วงนี้เนาะ มันเป็นช่วงเนาะ <coughs> ส่วนลาวพัฒนาของตาปากน้ำโพเนาะ วิ่งรูด 4 กับ 7 มาที่ 7 นะคะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ งวดนี้เนาะ เพราะว่าเข้ามาสองงวดติดกันแล้วเนาะ นี่ค่ะ เลขมันออกสูงนำเนาะค่ะ 616 97 เนาะค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยเนาะค่ะ นี่ ของเซียนศรีสะเกษให้บนเนาะ วิ่ง 2 เม็ดเดียว 2 มาเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ วิ่ง 2 เม็ดเดียว แต่ว่าจับคู่บ่เข้า ส่วนล่างเนาะค่ะ ให้มาวิ่ง 0 บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ ตามนี้เนาะ ส่วนรัฐบาลไทยของตาปากน้ำโพให้มาล่างวิ่ง 1 กับ 7 มาที่ 7 เนาะค่ะ ล่างอย่างเดียวเนาะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าเนาะ ล่างอย่างเดียวเนาะของตาปากน้ำโพ จับคู่บ่เข้าค่ะ <coughs> ส่วนรัฐบาลไทยของอาจารย์ไสว 4 กับ 9 เนาะค่ะ บ่มาเนาะค่ะ บ่เข้าค่ะ ส่วนฮานอยเมื่อวานนี้เนาะ ให้มาวิ่ง 3 กับ 2 มาเนาะค่ะ 2 3 มานำกันเลยเนาะ VIP เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตัวประกบก็มาด้วยกัน 19 เนาะ เลขอาจารย์ไสวตัวประกบจะมักมานำกันเนาะ เพิ่นให้มาแค่สามตัวเนาะค่ะ ช่วงนี้เนาะ จับคู่มาให้ 29 20 21 23 91 โอ้ นี่ค่ะ 91 ก็มีค่ะ 3 เข้าสองน้อยเนาะค่ะ 91 19 น้อยปกติเนาะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญเบิ่งพลาดไปค่ะ ขอโทษหลายๆ 23 น้อย VIP ล่าง 93 น้อย VIP ละอันบนเนาะค่ะ ส่วน 91 บนของน้อยปกติค่ะ นี่ค่ะ มาเต็มที่เลยนะคะ เมื่อวานนี้เนาะค่ะ ผู้ใดตามของอาจารย์ไสวจะได้เนาะ ของแม่เพ็ญหลุด แม่เพ็ญซื้ออันบ่ได้เลยค่ะ บ่ถืก ตามอาจารย์หนึ่ง ก็ไปออกของอาจารย์หนึ่งจั่งซี้เนาะ คันคนบ่มีดวงค่ะ <laughs> คันคนมีดวงนี่ ตามอันใดก็ถืกอันนั้นเนาะ เอา นี่ค่ะ ฮานอยของตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้น้อยพิเศษให้มา 4 กับ 7 นะคะ จับคู่เข้าที่ 4004 เนาะ นี่ค่ะ ส่วนน้อยปกติรูด 0 กับ 3 บ่เข้าเนาะ ส่วนน้อย VIP รูด 6 กับ 9 เข้าที่ 9 เนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ได้แล้วค่ะ มาต่อของมื้อนี้กันเลยจ้า แนวทางฮานอยของวันนี้เนาะ ตาปากน้ำโพ ให้มาน้อยพิเศษรูด 4 กับ 7 นะคะ จับคู่ให้ 44 47 74 77 เนาะ ส่วนน้อยปกติรูด 1 กับ 4 จับคู่ให้ 13 16 43 46 ส่วนน้อย VIP รูด 9 กับ 2 เนาะ จับคู่ให้ 91 94 21 24 เนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยเนาะ ของตาปากน้ำโพ ให้มาน้อยพิเศษรูด 4 กับ 7 จับคู่ให้ 44 47 74 หยังลูก นั่นพี่ฝนนั่น พี่ฝนอยู่นั่น 77 ค่ะ น้อยปกติรูด 1 กับ 4 ค่ะ จับคู่ให้ 13 16 43 46 เนาะ น้อย VIP รูด 9 กับ 2 จับคู่ให้ 91 94 21 24 ค่ะ ตามนี้นะคะ มาต่อของ อาจารย์ไสววันนี้ค่ะ อาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ 4 กับ 3 เนาะค่ะ มื้อนี้เพิ่นมัก 4 หลายกว่า 3 เนาะค่ะ เน้นที่ 4 ค่ะ ตัวประกบก็มี 2 มี 7 มี 0 เนาะ แล้วก็จับคู่ให้ 40 42 47 48 ค่ะ 30 37 38 แล้วก็ 32 เนาะ นี่ค่ะ เพิ่นมัก 4 มื้อนี้รูด 4 ไปเลยเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ เพิ่นก็ว่าบางเทื่อตัวที่เฮามักก็อาจจะบ่มาเนาะ ตัวที่บ่มักอาจจะมาก็ได้เนาะ เพิ่นจะบอกอยู่เสมอเนาะ อาจารย์ไสว แล้วแต่ FC ทั้งช่องพิจารณาเอาเนาะ นี่ค่ะ มาแคปหน้าจอนำกันค่ะ แนวทางฮานอยของตาปากน้ำโพแล้วก็อาจารย์ไสวค่ะ นี่ค่ะ วันที่ 17 เนาะ วันนี้เอาไปเฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันเลยจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ขอให้ FC ทั้งช่องทุกๆ ท่านโชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ สุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะ